พระรอดรุ่นแรกหลวงปู่พวงวัดน้ำพุเพชรบูรณ์เนื้อว่านนกคุ้มได้รับการปลุกเสกเดี่ยวเป็นเวลา 10 วัน 10 คืนโดยหลวงปู่พวงศิษย์เอกของหลวงพ่อทบชนแดนหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเณรและหลวงพ่ออ้วนดงขุยซึ่งล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีอภิญญาและวาจาสิทธิ์ หลวงปู่พวงข้ามีดำริว่าหากไม่จำเป็นจริงๆจะไม่สร้างวัตถุมงคลและหากสร้างก็เพื่อเป็นการจัดหาทุนสำหรับสร้างวัดหรือสาธารณูปการตามความเหมาะสมเท่านั้นดังนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่แต่ละครั้งจึงมีการสร้างขึ้นไม่มากทำให้เป็นที่ต้องการอย่างยิ่งของศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงปู่พวงเคยกล่าวไว้ว่าวัตถุมงคลของท่านทุกชิ้นล้วนมีเจ้าของ ก่อนพุทธศักราช 2500 หลวงปู่พวงยังมิได้สร้างเครื่องรางของขลังใดๆใครมากราบไหว้ขอของดีท่านก็มักหยิบจับสิ่งใกล้มือไม่ว่าจะเป็นใบไม้ก้อนหินหรือก้านธูปแล้วเสกเป่าให้อย่างตั้งใจท่านมักกล่าวว่าเอาไปนี่แหละของดีข้าแม้เพียงก้อนหินธรรมดาที่ท่านเสกเป่าก็กลายเป็นของขลังที่แสดงอิทธิฤทธิ์ได้จริงเรื่องเล่าถึงผู้ประสบเหตุรถคว่ำหลายตลบแต่รอดชีวิตมาได้เพียงเพราะมีก้อนหินเสกของหลวงปู่พวงติดตัวนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่หลายคนหลวงปู่พวงเคยบอกว่าครูฉันสอนแบบนี้เนื่องจากหลวงพ่อทบซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่านก็มักหยิบจับสิ่งของธรรมดามาเสกเป่าและกลายเป็นของดีด้วยจิตที่แน่วแน่ เมื่อปีพ.ศ. ศาลา 2555 หลวงปู่พวงได้สร้างเหรียญรุ่นแรกซึ่งได้เกิดประสบการณ์เล่าขานถึงคุณวิเศษอย่างแพร่หลายทั้งกันปืนกันฟ้าขวานฟันไม่เข้ารถชนไม่เป็นไรและยังมีผู้ที่ได้ถูกหวยรวยเบอร์หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหลังจากนั้นในปีพ.ศ. ศาลา 2556 ท่านได้สร้างเหรียญมหาเศรษฐีซึ่งยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นวัตถุมงคลที่นำพาความร่ำรวยและความสำเร็จมาให้ผู้ที่ได้บูชา หลวงปู่ละไมแห่งสวนสมุนไพรบ้านกล้วยผู้มีอายุ 140 ปีปัจจุบันท่านได้ละสังขารแล้วได้เคยกล่าวไว้ว่าต่อไปภายหน้าหากว่ากูไม่อยู่ยังมีพระพวงที่วัดน้ำพุรังแทนกูได้ท่านหลวงปู่พวงมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างวัตถุมงคลที่มีคุณค่าและประสิทธิ์ประสาทคุณประโยชน์ให้กับผู้บูชาอย่างแท้จริงท่านกล่าวว่าหากสร้างแล้วว่าดีกว่าท่อนไม้เพียงนิดเดียวจะสร้างไปทำไม หากไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ก็ไม่ควรทำเพราะจะเป็นการเสียชื่อครูบาอาจารย์ของเราดังนั้นที่วัดน้ำพุสามัคคีจึงไม่เคยมีการสร้างวัตถุมงคลอย่างพร่ำเพรื่อ วัตถุประสงค์ขององค์การสร้างพระรอดรุ่นแรกนี้เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะทั้งหมดในวัดน้ำพุสามัคคีและจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล พระรอดรุ่นแรกของหลวงปู่พวงถูกสร้างขึ้นในลักษณะเพชรกลับเพื่อให้กลับร้ายกลายเป็นดีด้านหลังประทับด้วยยันต์เน้นในเรื่องแคล้วคลาดและคงกระพันหลวงปู่พวงได้กล่าวว่าไม่จำเป็นต้องบูชาแพงจะได้เอาไปใช้กันได้พุทธคุณครอบจักรวาลนี้จะช่วยคนได้อีกมากต่อให้ข้าไม่อยู่แล้วพระรอดนี้จะยังคงอยู่เพื่อช่วยลูกหลานข้าไม่มีวันเสื่อมพระรอดชุดนี้ได้สร้างด้วยมนต์เพชรกลับเดินหน้าถอยหลังบรรจุผงมวลสารต่างๆพร้อมเกศาหลวงปู่พวงและตะกรุดสาริกามหาลาภทำให้พระรอดนี้คุ้มค่าอย่างยิ่ง